ครับผมก็ขอสวัสดีแต่เช้ามืดครับผม ผมจะรีบไปทำงานของวันเสาร์ครับผมแต่เช้าเลยก็มีงานเร่งด่วนก็มาถ่ายให้ดูว่า ตอนแรกว่าจะมาพูดเรื่องการเขี่ยมาเขี่ยเกสรให้ดูนะครับผมเวลาจะไม่พอ ก็เดี๋ยวมาพูดเอาก็แล้วกัน อันนี้จะเป็น ต้น เพชรพันล้านนะครับผมเพชรพันล้านนะอันนี้ผม ก็มีดอกมาเยอะเลยว่าจะเขี่ยตอนเย็นนะครับผมก็หลังจากกลับมา อันนี้ผมก็เขี่ยไปบ้างแล้วนะบางดอกที่มีเวลาพอเขี่ยอันนี้ก็ติดฝักมาฝักอ่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนะตรงนี้นะอันนี้คือฝักอ่อนๆนะติดไปแล้วนะตรงนี้นะอันนี้ติดฝักอ่อนมาแล้ว ก็จะมีอยู่ก็ช่อนี้ก็ติดฝักอ่อนมาด้วย เดี๋ยว รอดูตอนฝักกระตัวกันก็แล้วกัน ก็มีเชิญชมมาให้เลือกชมนะอันนี้จะเป็นไม้ที่โขดใหญ่ใหญ่ที่สุดที่บ้านนะใหญ่ที่สุดแล้ว อันนี้จะเป็น มังกรแดงแล้ว Red Dragon นะมังกรแดงเล็ก Red Dragon จะออกช่อดอกมาเป็นฉัตรแบบนี้นะ อันนี้บานนานแล้วสีค้ำอันนี้ถ้าเราไปควบคุมเรื่องหนอนดีๆนะอันนี้จะออกดอกดกได้ทั้งปีนะตัวนี้นะออกดอกได้เต็มที่เลยเป็นช่อดกๆอย่างนี้ อันนี้จะเป็นไม้ที่ดอกสวยนะครับผมดอกสวยมากอันนี้ต้นใหญ่มาก อันนี้2,000 บาทนะครับผม2,000 บาท ราคาจะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือนหาค่าช่วย ผมก็จะมีของแถมไปด้วย อันนี้จะเป็นเอกมงคลตัวนี้สีขึ้นมากสวยๆเลยตัวนี้ อันนี้เสียบยิบตอญี่ปุ่นสูงเอาไว้ให้ อันนี้ก็ตอญี่ปุ่น อันนี้ก็จะให้อังกอร์ไปด้วย อังกอร์เป็นไม้ชั้นเดียว แล้วก็เอกมงคลก็เป็นไม้ชั้นเดียว เช่นกันก็ แถมให้อีก2ต้น รวมได้3ต้นนี้อยู่ในชุดนี้นะครับผม เป็น2,000 บาทนะครับผม อันนี้คุ้มมาก อันนี้ไม้ใหญ่มากนะ ไม่ใช่ไม้เล็กนะครับผม อันนี้โขดรากดู ความเก่าแก่ความสวยงาม อันนี้จะเป็น Red Dragon เรื่องมังกรแดง อันนี้หายากนะ เป็นไม้ที่หายาก เป็นไม้เก่ามาก แล้วก็มีอีก3ต้นนี้ อันนี้ตอญี่ปุ่น สูงๆสวยๆนะตอสมบูรณ์ดี อันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะรากเต็มสมบูรณ์ลำต้นใหญ่ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องสีว่าจะเป็นอะไรนะ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า ไม้ก็ทำ หลายตัวด้วยก็ไม่ค่อยรู้ว่าสีอะไร แต่ตัวนี้รู้ อันนี้จะเป็น บางที่จะเรียกว่าเพชรตาแมว แต่ชื่อเดิมเขาก็จะเป็นอัญมณีนะ อันนี้จะดอกสวยนะ อันนี้ไม้ญี่ปุ่นสูงๆ3ต้นนี้420 บาทครับผม แต่ว่าคุณก็จะได้ของแถมไปด้วย อันนี้จะเป็นอังกอร์เช่นกัน อันนี้อังกอร์ดอกชั้นเดียว อันนี้จะเป็นอเมริกันยูเคอีสาน จะให้มีสิทธิ์เลือกได้1ต้น จะเอาอังกอร์แถมไปหรือว่าจะเอาอเมริกันยูเคแถมไปในราคา420 บาทเช่นกัน หาขั้นไหนที่จะช่วยข้าวของวันนี้นะครับผมก็มาเท่าเดี๋ยว การเขียนสอนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาพูดกันก็แล้วกันมาทำให้ดู อันนี้จะเป็นอเมริกันยูเคอีสาน อันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะต้นแม่พันธุ์จะเขี่ยยากหน่อยอเมริกันยูเคอีสานเพราะว่าดอกจะเล็กมาก ดอกเล็กมากจะเขี่ยยากหน่อย อันนี้ก็ถ้า เราทำแล้วถ้ากิ่งไหนที่ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็เอาออกฝักหนึ่งนะ อันนี้ต้องออกฝักหนึ่งนะตัวนี้เพราะ มาเขี่ยด้วยกันก็ต้องออกฝักหนึ่ง ให้เหลือฝักหนึ่งอันนี้สมบูรณ์ก็ปล่อยไว้ อันนี้สมบูรณ์อันนี้ก็ปล่อยไว้เดี๋ยวตอนนี้ค่อยพูดกันเรื่องการเขี่ยเกสรครับผม ก็เช้านี้ก็มาแค่นี้ครับผมมาเท่านี้นะครับผมก็เอามาให้ดูความใหญ่ของ เรดดราก้อนมังกรแดงต้นนี้ใหญ่มากนะครับผม ก็ยังไงก็มีวิธีส่งนะผมหากล่องมาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะจัดการต่อกล่องให้ อันนี้คุ้มมาก 2,000 คุณได้ นี่ไปด้วยอีก2ต้น อันนี้ก็ 420 ได้4ต้น แต่ว่าเลือกต้นใดต้นหนึ่งของแถมขอต้นใดต้นหนึ่งแต่ไม้3ต้นนี้เป็นไม้ดอกซ้อนนะครับผมเป็นดอกชั้น โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมเดี๋ยวเจอตอนเย็นเจอกันครับผมขอบคุณสวัสดีครับ